อันนี้เป็นพวกที่จอดรถ ตามคิวนะ อาจจะมีพวกรถผิด จะมีพวกที่ไปยืนออหน้ารถ ทัวร์นะเป็นพวกแท็กซี่ผี นะครับเราจอดเรียงกันเป็นตับเลยนะครับ แล้วเป็นพวกวินมอไซค์กับพวกแท็กซี่เถื่อนแล้วบุคคลภายนอกที่ไปยืนออตามหน้ารถทัวร์นะครับ นะครับก็จะเป็น เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนที่ว่ารถทัวร์เข้ามาแล้วพวก บุคคลภายนอกวิ่งนะครับมีพวกวินมอไซค์และแท็กซี่ที่อยู่ข้างนอกนะ เป็นวิน พวกตั้งวินอะไรพวกนี้ โอ้ นะครับ พวกที่ เอ่อ รถแท็กซี่ข้างนอกนะครับบุคคลภายนอกมาดึงผู้โดยสารจากประตูรถ นะครับ จะมีบุคคลภายนอกเดินไปออกันที่หน้ารถทัวร์นะครับ จะมีบุคคลภายนอกแล้วก็วินมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่เป็นแท็กซี่ ที่ไม่กดมิเตอร์นะครับอยู่บริเวณรอบหมอชิต เสื้อสีเขียวเสื้อสีน้ำเงินอันนี้ นะครับไม่ใช่เจ้าหน้าที่แล้วก็ไม่ใช่ ผู้โดยสารที่ลงจากรถนะครับ จะเป็นคนที่ ลงมา เป็นบุคคลภายนอกนะครับ ครับ จะมีหลายคนนะครับ นะครับ มีทั้งบุคคลภายนอก คอยดึงกระเป๋าเรียกเอาลูกค้าออกไปข้างนอกเพื่อที่ว่าจะไม่กดมิเตอร์และจะเหมาผู้โดยสารนะครับ เป็นบุคคลภายนอกที่ทางบริษัทขนส่งบขส.ปล่อยให้เข้ามา ทำผิดกฎผิดระเบียบ ของ บริษัทขนส่งเองนะครับ นะครับมีการจับดึงเห็นไหมครับมีการดึง ดึงผู้โดยสารนะครับ เรียกผู้โดยสารเพื่อจะเอาออกไปเหมานะครับ อยากให้ช่วยปราบปรามกับกลุ่มคนพวกนี้สักทีนะครับ